เปิดในหน้าที่สองนะครับ หน้าที่สองเรื่องอะไรครับ เปรียบเทียบปะ
เปรียบเทียบเศษส่วนต่อไปนี้
เขาบอกว่าให้เปรียบเทียบเศษส่วนต่อไปนี้ครับ นักเรียนดูนะ เอาข้อไหนครับ ข้อสี่ข้อสี่ไหม
ข้อสี่
เอาข้อสี่ดีกว่าเนาะ ข้อสี่หน้าอะไรครับ
หน้าสองครับ
หน้าที่สอง พี สองนะครับ หน้าสองคือ P ที่สองนะครับเขาบอกว่าสามจำนวนเต็มสามครับสามนะครับสามจำนวนเต็มสามเศษหนึ่งส่วนสามกับสามจำนวนเต็มสี่ส่วนสิบสามคราวนี้ครับเวลานักเรียนทำการเปรียบเทียบอะครับครูอัดแล้วใช่ไหมเวลาทำการเปรียบเทียบครับ นักเรียนต้องเคลียร์ให้อยู่ในรูปแบบเศษอะไรก่อนครับ เศษส่วนมีกี่แบบ
สามแบบ
สามแบบหนึ่งคือเศษอะไรครับ
เศษส่วนแท้เศษส่วนเกินเศษส่วน
เศษส่วนแท้เศษส่วนเกินและเศษส่วนคละในรูปแบบนี้ที่อยู่ได้ครับมันมาจากเศษส่วนเกินจำไว้นะครับจำนวนคละเนี่ยมันมาจากเศษส่วนเกินเพราะฉะนั้นนักเรียนต้องปรับให้มันไปอยู่ในรูปแบบของเศษส่วนอะไรก่อนครับเศษส่วนเกินก่อนนะครับวิธีการปรับเราเคยปรับยังครับวิธีทำนะครับนักเรียนเอาตัวนี้ครับครูเคยสอนหรือยังครับว่าจะทำเป็นเศษส่วนเกินเออทำเป็นเศษส่วนเกินทำยังไงครับเอาอะไรคูณกับอะไร
คูณกับสามครับ
เอาอะไรไปคูณกับอะไรไม่เอาเอาชื่อชื่อมันชื่อมัน
เอาสาม เอาสามคูณสาม
จำนวนเต็มเศษส่วนเอาอะไรไปคูณกับอะไรครับ
สามคูณหนึ่งสาม
อันนี้ตำแหน่งที่หนึ่งอันนี้ตำแหน่งที่สองอันนี้ตำแหน่งที่สามเอาอะไรไปคูณกับอะไร
เอาตำแหน่งที่หนึ่งกับตำแหน่งตำแหน่งที่หนึ่งกับตำแหน่งที่สองจำนวนไปคูณกับเศษครับ
ใช่เอาจำนวนไปคูณกับเศษครับแปลว่าคราวที่เราไม่ได้จดไม่ได้จดแพทเทิร์นเขาไปใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้านักเรียนไม่แม่นจริงๆครับพยายามจดหน่อยมันคือการเอาเอ้ยขอโทษครับมันคือการเอาส่วนไปคูณกับจำนวนเต็มคูณได้เท่าไหร่ไปบวกเศษโอเคไหมเอาอะไรไปทำอะไรนะครับ
เอาจำนวน
เอาจำนวนไปคูณกับเศษใช่ไหมครับได้เท่าไหร่ครับ
ได้สามครับ
เก้า
ได้เก้า เอาเก้าไปทำอะไรกับเศษครับ
บวก
ได้อะไรครับ
สี่
ได้สิบครับ ส่วนไม่เปลี่ยนแปลงนะครับส่วนเหมือนเดิม เราไม่เปลี่ยนแปลงส่วนนะลูก ส่วนเหมือนเดิมครับ ต่อมาครับเอาตรงนี้มาใช้ครับ เอามาคิดต่อ เอาใครไปทำอะไรกับใครนะครับ
จำนวนไปคูณกับ
จำนวนไปคูณ
ส่วน
เอาจำนวนไปคูณกับส่วนครับได้เท่าไหร่ครับ
สิบสาม
สิบสามคูณสามได้เท่าไหร่ครับ
สามสิบเก้า
สามสิบเก้า สามสิบเก้าไปทำอะไรกับใครครับ
บวกกับสี่ บวกกับ
ได้เท่าไหร่ครับ
สี่
สี่สิบสาม
สามครับ
สี่สามวางไหนครับ
วางบน
วางบนครับ
วางตรงเศษ
วางล่างเป็นสิบสามครับ
อันล่างเป็นสามแบบเดิมอันนี้ครับคือการเปลี่ยนเศษเกินไอ้ขอโทษครับเป็นการเปลี่ยนเศษเศษส่วนคละไอ้เศษคละครับ เศษส่วนคละให้กลับไปอยู่รูปแบบเศษส่วนเกิน เสร็จแล้วครับทำการเปรียบเทียบ ว่าใครมากกว่าน้อยกว่าทำอย่างไรครับ จับมันมาทำอะไรครับ จับก้อนนี้ กับก้อนนี้ มาเทียบกันถูกต้องไหมอันเนี้ย นักเรียนอ่ะต้องทำที่อื่น เพราะในหนังสืออ่ะมันมีพื้นที่ไม่เยอะ ถูกไหมครับ จริงๆในหนังสือนักเรียนจะต้องใส่อย่างนี้ครับว่าสิบส่วนส่วนสามครับ อ่ากับ สี่สามส่วนสิบสามครับ หลังจากนั้นทำการเปรียบเทียบว่าใครมากกว่าน้อยกว่าก็คือการเอาล่างซ้ายคูณบนขวา ล่างขวาคูณบนซ้าย ก็คือเอาตัวนี้ไปคูณตัวนี้ถูกต้องไหมครับ วางฝั่งนี้นะครับ ก็กลายเป็นสี่สิบสามคูณเลยครับ คูณสาม สิบคูณใครครับ
สิบสาม
สิบคูณสิบสาม
ถูกไหมครับใส่กล่องสี่เหลี่ยมเอาไว้เพราะเราไม่ทราบว่าใครมากกว่าน้อยกว่าถูกไหมครับ หลังจากนั้นสิบคูณสิบสามได้อะไรครับ
หนึ่งร้อยสามสิบครับ
หนึ่งร้อยสามสิบฝั่งนี้ได้เท่าไหร่ครับ ได้ร้อยยี่สิบเก้าเก่งมากครับ ครูอาร์มเก่งมากครับ ความจริงนะ ครู มองแวบเดียว ตอบได้เลย สี่สาม
สิบสอง
อันนี้อะไรอะ
หนึ่งร้อยสามสิบ
แปลว่ามันมันไม่น่ามันไม่น่าจะเกินร้อยสามสิบถูกต้องไหม เพราะสามคูณสามมันได้เก้าเพราะฉะนั้นมันไม่มีทางหนึ่งแปลว่าฝั่งไหนมากกว่าครับ
ไป
ฝั่งนี้มากกว่า แปลว่า สิบส่วนสามมากกว่า เอ้ย ขอโทษครับอ่ะโอเคสิบส่วนสามมากกว่าใครครับ
มากกว่า
สี่สิบสาม
ส่วน
หรือ ปรับครับไปอยู่ในรูปแบบเดิม จบครับข้อที่สี่ งงไหมฮะ อ่ะข้อที่สี่ อ่ะให้เวลาห้านาทีในการลอก ต่อนะครับข้อที่สองครับฝั่งนี้คือฝั่งแนวคิด คิดไหม ต้องคิดไหม ไม่ต้องคิดแล้วนะครับอันนี้มันไม่มีตัวให้เราคิดมันสามารถใช้ บนขวาคูณล่างซ้ายบนเอ้ยขอโทษครับล่างขวาคูณบนซ้ายล่างซ้ายคูณบนขวาได้เลยเพราะฉะนั้นครับอันนี้นักเรียนต้องคิดเยอะแล้วครับนักเรียนเอามันมาเลยครับเอาตัวเลขมาเลยใส่กรอบสี่เหลี่ยมครับเริ่มการแนวคิดแปดคูณใครครับ
แปดคูณหก
เอาแปดไปคูณหกถูกต้องไหมครับ
ค่ะ
ใส่กรอบสี่เหลี่ยมไว้หนึ่งกรอบถูกต้องไหม ต่อไปเอาห้าไปคูณใครครับ
เก้าคูณเก้าค่ะ
เอาห้าไปคูณเก้าครับตั้งตัวเลขแบบเดิมห้องแม่แปดครับ
แปดหนึ่งแป
แปดแปดสองสิบหกแปด
ดสองสิบหกหกแปด
ใครท่องแปดสองสิบสี่ อาย เอา หยิบสมุดสุดคูณขึ้นมาครับครูยอม
ไม่ต้องหนูนั่งดูอยู่หนูจะท่อง
ครูยอมแล้วเนี่ยครูยอม ท่องได้เดี๋ยวรู้กันว่าท่องได้ไม่ได้อ่ะบอกแล้ว
ผมท่องได้
เอาสูตรคูณขึ้นมาครับ
ผู้ขาแปดสี่สิบแปดค่ะ
ผมไม่เอาได้ไหม
ไม่เอาเริ่มแม่แปดใหม่เลยแปดหนึ่ง
แปดหนึ่งแปดแปดสอง
หนึ่งแปดแปดสองสิบหกแปดสามยี่สิบสี่แปดสี่สามสิบสองแปดห้าสี่สิบแปดหกสี่สิบแปดแปดเจ็ด
เฮ้ยแปดหกแล้ว
แปดหก
สี่สิบแปด
ใส่ครับสี่สิบแปดครับ ใส่กรอบสี่เหลี่ยมไว้ท้องแม่เก้าครับ
เก้าหนึ่งเก้าเก้าสองสิบแปดเก้าสามยี่สิบเจ็ดเก้าสี่สามสิบหกเก้าห้าสี่สิบห้าเก้าหกเพิ่มเพิ่มเพิ่ม
สี่สิบห้าแล้ว
ฝั่งไหนมากกว่าครับ
ไป สี่สิบแป
เออสี่สิบแปดครับ
ด
เพราะฉะนั้นครับ ตอบ หก
พวกขาไม่ต้องแบ่งครึ่งใช่ไหมคะ
ไม่ต้องแบ่งครับไม่ต้องแบ่ง
เอาผมแบ่งแล้ว
เพราะว่าอันเนี้ยมันไม่มีแนวคิดข้อสามครับต้องมีแนวคิดเพราะข้อสามมีเศษเศษจำนวนจำนวนคระอยู่ตัวหนึ่งเห็นไหมครับ
แค่นี้เหรอ
ใช่ครับใช่ครับเพราะฉะนั้นนักเรียนจะรู้ครู หนูไม่เชื่อ อะไรนะครับ ยังดูให้เข้าใจครูหนูไม่เชื่อครูโกหกหนู มันไม่จริงมันทำไม่ได้ตรวจสอบครับ ตรวจสอบ อะไรครับห้ากับแปดอะไรคือสามารถใช้เศษส่วนร่วมกันได้ครับก็คือการหาส่วนเท่ากันถูกไหมครับอย่างที่ครู ครูท่านเก่าสอนมาแล้วว่าการที่จะทำให้เศษส่วนเท่าอ่าการที่จะทำให้เศษส่วนเท่ากันต้องหาไงครับ ห้า ห้าคูณอะไรแล้วได้ ได้สี่สิบ ห้าคูณอะไรแล้วได้สี่สิบ
ห้า
ห้าแปดค่ะ
ห้าแปด
ห้าคูณแปดแล้วได้สี่สิบแปลว่าห้าต้องคูณแปดหกต้องคูณแปดด้วยถูกต้องไหมเวลาคูณแล้วต้องคูณบนคูณล่างถูกต้องไหมครับคูณบนคูณล่าง หกแปดเท่าไหร่คะ หกแปดเท่าไหร่คะ
สี่สิบแปด
สี่สิบแปดค่ะส่วนด้วยสี่เสียบถูกไหมคะ ต่อมาครับ แปดคูณอะไรได้ได้สี่สิบครับ
แปดห้า
เพราะว่าห้าคูณบนห้าคูณล่างเก้าห้า เก้าห้า สี่สิบห้า ครูบอกนักเรียนแล้วว่าถ้าเศษถ้า เราจะดูว่าเศษส่วนเท่าอ่าเศษส่วนตัวไหนมากกว่าน้อยกว่าถ้าส่วนเท่ากันให้ดูที่ ให้ดูที่ ให้ดูที่เศษเศษไหนมากกว่าตัวนั้นก็มากกว่าถูกต้องไหมครับแต่ถ้าส่วนแต่ถ้าเศษเท่ากันให้ดูที่ส่วนถูกไหมครับตัวไหนน้อยสุดแปลว่ามีค่ามากกว่ามันจะกลับกันเฉยๆโอเคไหมครับอันนี้คือวิธีการตรวจสอบครับว่าทำถูกหรือทำผิดหรือเปล่า โอเคไหมครับอ่าให้เวลาล็อกห้านาทีครับ
เราเสร็จแล้ว เสร็จแล้ว บ่ายสามได้กลับบ้านได้
โอเคครับ เดี๋ยวครูจะให้การบ้าน
เออ
เลย
ก็คือว่าได้การบ้านเสร็จกลับบ้านเลย
นั่งทำในห้อง ทำเสร็จ
การโรงเรียน
อะไร
ต้องเรียกการโรงเรียนครับ
อ่ะเดี๋ยวให้การโรงเรียนทำในห้องเลยจะได้จบๆนะครับ เมื่อกี้เรา ติดตรงนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
ก็คือทุกคนทำสองข้อนี้ ต่อนะครับ
ทำไม่เป็น
ต่อนะคะ ข้อที่หนึ่งหมายเลขหนึ่ง หมายเลขหนึ่งกับหมายเลขแปดยืนขึ้น คุณรับผิดชอบข้อที่หนึ่งทำใส่สมุดครับ
ในนี้ใช่ไหม
ทำใส่สมุด อันนี้หนังสือ แสดงวิธีทำครับลอกโจทย์แสดงวิธีทำส่งในคาบ
ผมทำเป็น
ทำเหมือนนี้เลยน้องกัน เขาถามมากกว่าน้อยกว่าน้องกันก็มาตีในรูปแบบนี้ทำก่อนอย่าเพิ่งพูดว่าไม่ได้ เชื่อครูนะ
พวกขาแล้วก็มาเขียนตอบในนี้ใช่ไหม
เขียนตอบในสมุดให้เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวครูตรวจตรวจเสร็จปุ๊บถูกแล้วก็ค่อยลงค่อยลงหนังสือนะครับนักเรียนอย่าเพิ่งพูดว่าทำไม่ได้คณิตศาสตร์ ตอนนั้นน้องกันไปจีบผู้หญิงเนี่ย น้องกันจีบเป็นตั้งแต่แรกเลยเหรอ
ตอนไหน
ไม่เวลาจะไปจีบใครสักคนหนึ่งน้องกันจีบเป็นตั้งแต่แรกไหมก็ไม่เป็นก็ต้องฝึกใช่ไหมครับครบครับ
ทำไม
ไม่ใช่ครับอ่าคือจะมาหาสีเก่า
สีเก่าตอนนั้นครูยกไปให้ห้องครูจิ๋มหมดแล้ว ที่เป็นตะกร้าครับ เอ่อวงเล็บก็ไปถึงนะลูกนะ เพราะสีเก่าห้องเก็บไว้ โอเคหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขแปดทำข้อแรกนะครับส่งในคาบอ่านั่งลง
นี่
ของใจ โอ้
มาทบทวนการ นักเรียนครับมาทบทวนการหาหรม กับ ครนนะครับ
คอร
มาทบทวนการหอหาหอ
คอรมอคอรนอ
เดี๋ยวนะครับการหาหรมกับครน การหาหรมหมายถึงการหารร่วมมากครนคือคูณร่วมน้อย สมมติ หา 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 หรม และ ครน ของ ขอเลขขอเลขสามตัวให้ครูหน่อยเร็ว
สี
สองหลักข่อเลขสองหลักขอเลขสองหลัก
ยี่สิบสอง
สี่สิบสอง
สามสิบเอ็ด
ไม่เอาใกล้ไปมันใกล้ไป
สิบเจ็ด
สิบหก
สิบหก
สิบเจ็ด สิบเจ็ด
สิบแปด
ยิ่งเอาเลขเยอะระวังจะไม่รอดนะครับ
โอ้สิบเจ็ด
สามสิบหก สิบ
และยี่สิบสี่ครับ
สิบ
และ
ผู้แม่สิบเจ็ดหนูอ่ะ
สิบเจ็ดมันทำไม่ได้มันหาขอมันหาหอรมอไม่ได้ นักเรียนดูนะครับ ถ้าไม่ตั้งใจฟัง ครูจะหาโจทย์ให้คนละข้อเลย
อุ้ย
จบ ง่ายดี คือพยายามจับปูพื้นฐานกลับไปให้หมด โอเคไหม คราวนี้ครับนักเรียนต้องตัวนี้ครับมาเรียงใหม่ก่อนเรียงจากน้อยไปหามากวิธีการทำให้นักเรียนเข้าใจเอ้ยทำให้นักเรียน ง่ายขึ้นก็คือเรียงจากน้อยไปหามาก
สิบหกยี่สิบสี่
ตัวแรกคือ
สิบหกยี่สิบสี่
ต่อไป
สี่สอง
ผู้ใช้กระดานเปลืองมากเลยนะเอาจริง วิธีการหาครับการหา หรมเนี่ย มันจะต้องหารได้ทุกตัวหารลงทุกตัวครับ นักเรียนลงท้ายด้วยเลขอะไรครับ
หก สี่สอง
เลขคู่หรือเลขคี่ครับตอนที่พูดไปเมื่อกี้
เลขคู่ครับ
เลขคู่ใครหารลงตัว เมื่อวานเพิ่งผ่านไปเอง เลขคู่ใครหารได้ลงตัว เลขคู่ใครหารได้ลงตัว
สอง
เลขสองหารได้ลงตัวเพราะฉะนั้นเราใช้สองหารครับสองหารสิบหกได้กี่ครั้งท่องแม่สองครับ
สองหนึ่งสองสองสองสี่สองสามหกสองสี่แปดสองห้าสิบสองหกสิบสอง สองเจ็ดสิบสี่สองแปดสิบหก
แปลว่าได้กี่ครั้งครับ
สองแปด
สองหารยี่สิบสี่ได้กี่ครั้งครับ
สองหนึ่งสองสองสองสี่สองสามหกสองสี่แปดสองห้าสิบสองหกสองเจ็ดสี่สองแปดสองสิบเอ็ด
สองสิบสองครับ ครูขออนุญาตอีกรอบได้ไหมขอเปลี่ยนโจทย์นิดนึงนะเพราะว่าครูอยากให้มันหารได้อีกที โอเค อ่ะเอาสิบสองหารสี่แปดได้ยังครับ
สองสองยี่สิบสี่เอง
ได้ยี่สิบสี่เก่งมากครับ
ฮะ
ครับอันนี้การหารถูกไหมครับแปลว่าสองหารพวกนี้ลงตัวรอบแรกถูกต้องไหม หารลงตัวรอบแรก
นี่
วงไว้ครับ
แล้วเนี่ย
วงไว้นะครับมันคือค่าของหอรม มันคือค่าที่มันเป็นค่าที่ใช้ในการคิดหาหอรมนะครับต่อมาครับ
ใจเลย
ใช้จำนวนเฉพาะในการหารครับ
ดีก็ถูก
ใช้จำนวนเฉพาะในการหารครับ
เลขสองคูณหนึ่งเรื่องคุ้นๆ
เอาอะไรนะ
สอง
มันยังเป็นเลขอะไรอยู่ครับ
แปด
เลขอะไรครับ
คู่
คู่หรือคี่
คู่
คู่หรือคี่ คู่หรือคี่
ขี้
ไหนคี่ครับ
คู่
ก้าลงท้ายด้วยเลขคี่มีอะไรบ้าง
คู่
อายคนอายคนทั้งประเทศเลยนะลูก
สี่
ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เลขคู่มีใครบ้าง
สองสี่ หกแปดที่เหลือไม่ใช่
ที่เหลือเป็นเลขคี่หมด ที่เหลือถ้าลงท้ายถ้าลงท้ายห้าตัวที่เหลือจะกลายเป็นเลขคี่
เออทั้งหมดนั้นเลขคู่หมดเลย
เพราะฉะนั้น เลขคู่มีห้าตัวเลขคี่มีห้าตัวเพราะฉะนั้นนักเรียนต้องจำได้แล้วครับว่าลงท้ายด้วยเลขอะไรเป็นเลขอ่าเป็นเลขคู่ลงท้ายด้วยเลขอะไรจะกลายเป็นเลขคี่นักเรียนจะมาตอบสุ่มสี่สุ่มห้าโดยไม่ผ่านกระบวนการคิดเป็นไปไม่ได้ครับครูขอเตือนด้วยความหวังดีอีกรอบนึง ถ้าตอบแบบไม่คิดอีกจะให้คัดนะครับ เพราะครูพูดทั้งสามวันที่ผ่านมาครูจำได้ว่าครูพูดตลอด ว่าลงท้ายด้วยเลขอะไรคือเลขคู่ลงท้ายด้วยอะไรเป็นเลขคี่หรือครูจะถามเสมอว่าลงท้ายด้วยเลขคู่มีอะไรบ้าง นักเรียนจะตอบเอามันนะลูก มันอันตรายกับ นักเรียนจะจำสิ่งที่ผิดๆไปนะครับครูขอร้องแล้วนะ ขอร้องครั้งที่สามแล้วนะครับมันจะไม่มีครั้งที่สี่เกิดขึ้นนะครับ ครั้งที่สี่คือคัดและท่องและสอบท่องเลยนะครับ ไม่ว่าใครก็แล้วแต่ในห้องสนุกปากเมื่อไหร่ ครูก็จะสนุกด้วยเลยครับ โอเค
ทั้งห้องเลยครับ
ยกห้องครับ ใช้กฎเหมือนกันทั้งสี่ระดับเอ้ยทั้งสามระดับที่ครูสอนครับ คณิตศาสตร์เป็นวิชาที่ไม่แม่นต้องทด และอย่าตอบเอาสนุก อย่างเมื่อวานครูถามว่าจำนวนเฉพาะตั้งแต่ศูนย์ถึงหนึ่งเอ่อตั้งแต่หนึ่งถึงหนึ่งร้อยมีกี่ตัวตอบมาได้ไงว่ามีพันตัว ครูถามแค่ร้อยตัวตอบพันถูกไหมครับ
ไม่ถูกครับ
นั่นแหละครับ คือสิ่งที่ตอบเอาสนุกเฉยๆ สรุปว่าอันนี้ลงเป็นเลขคู่หรือเลขคี่ครับ
แล้วกูครับ
อะไรหารลงตัวเสมอครับ จำไว้นะครับ ลงท้ายด้วยเลขคู่สองหารลงตัวเสมอ ถูกต้องครับ
สอง
เอาสองตั้งเลยครับ สองหารแปดได้กี่ครั้ง
สี่
สองหารสองได้กี่ครั้ง สองหารยี่สิบสี่ได้กี่ครั้ง
สิบสอง
เห็นไหมครับ ถ้ามันหารได้ทุกตัวครูจะวงทันทีเลย เห็นไหม ต่อไปครับ
สอง
อะไรหารต่อได้ครับ
สอง
สองครับ สองหารสี่ได้กี่ครั้ง
สอง
สอง
หารหกได้กี่ครั้ง
สาม
ได้กี่ครั้ง
หกหก
หารได้ทุกหารได้หารได้ครบทุกตัวไหมครับ วงเอาไว้ครับ ต่อไปครับ คราวนี้มันเกิดเลขคี่หนึ่งตัวถูกต้องไหม
ครับ
นักเรียนจะใช้สองหรือจะใช้สามครับ
สาม
ใช้สาม สามหารสองได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ดึงมันลงมาครับ ปกติเลย ไม่ได้ดึงมันลงมาปกติ
หนึ่ง
ได้กี่ครั้ง
หนึ่ง
ได้กี่ครั้ง ครูวงไหมครับ ไม่วงครับ เพราะมันไม่ได้หารได้ทุกตัว โอเคไหม ต่อไปครับ ครูหาต่อครับ ไอหารสอง
มีเลขมีเลขคี่หนึ่งตัวครับ
ไม่ไม่อ่ะตอนนี้มีเลขคี่หนึ่งตัว แต่หาตัวที่เราสามารถใช้ตัวเลขหารมาได้มากที่สุดคือเลขอะไรครับ
สอง
สองครับ
หนึ่ง
ได้หนึ่งครับ หารไม่ได้ดึงมันลงมาเลยถูกต้องไหม
ไม่ได้ดึงลงมาหนึ่ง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 คำตอบ
ไม่ครับ ไม่ใช่คำตอบ นักเรียนจะต้องหาให้ยาวมาถึงขนาดนี้ครับ
โอ้
หาให้จบจุดนี้ให้ได้ อันนี้สำหรับคนที่ยังไม่แม่นนะครับ ไม่แม่นต้องหาข้างล่างให้เป็นหนึ่งให้ได้
จะเป็นหนึ่งทุกตัวเลย
ถ้าถ้ามันหาสองตัวพร้อมกันแบบนี้นะ ถ้าเขาหาสองตัวพร้อมกันแบบนี้ แต่ถ้าสมมติเขาหาแค่หอรมอ มันจะจบตั้งแต่บรรทัดบรรทัดนี้ครับ มันจบตั้งแต่บรรทัดนี้แล้ว โอเคปะงงไหม ไม่งง
อืม
อ่ะให้เวลาจดก่อนครับ
จบ
ยังไม่จบนะครับอันนี้ยังไม่จบ ครูบอกเลยว่ามันยังไม่จบ นักเรียนครับ คราวนี้เวลาการหาคำตอบครับเขาบอกว่าหรมของตามโจทย์เลยครับสิบหก ยี่สิบสี่และสี่สิบแปดคือคือตัวที่มันหารลงตัวทุกตัวครับคือสอง สอง สอง มันก็กลายคือสองคูณสองคูณสองเท่ากับเท่าไหร่ครับแปด แปลว่าแปดสามารถหารพวกนี้ลงตัวหมดจริงไหมห้องแม่แปดดีครับ
แปด
หนึ่งแปดแปดสองสิบ
สองสิบหกแปดสามยี่สิบสี่แปดสี่สามสิบสองแปดห้าสี่สิบแปดหกสี่สิบแปด
เห็นไหมครับว่าแปดหารมันลงหมดทุกตัวเห็นไหมครับนี่นะครับคือหรมคือหารร่วมมากคือทุกตัวต้องหารลงหมด ไม่ว่าตรงนี้จะมีสิบตัว ตัวนั้นต้องหารทั้งสิบตัวลงหมดถึงเรียกว่าหรมแต่ครน ครูชอบเรียกอย่างครนหมายความว่าเอาทุกตัวที่เราหาได้ครับยาวมาเลยครับเอามาคูณกันหมด อันนี้ครับเพื่อจะไปหารูปแบบเศษส่วน ที่จะใช้ที่จะต้องหาส่วนส่วนให้เหมือนกันก่อนแล้วค่อยนำมา บวกกันคือวิธีนี้นะครับคือการหาครน ครนเห็นไหมครับครูใช้สอง คูณสอง คูณสอง คูณสองและก็คูณสาม ครูเรียงอ่า เรียงเรียงของเขาหรือไม่เรียงก็แล้วแต่ คำตอบคือสี่สิบแปด โอเคไหมครับ แปลว่ามันแบบคูณร่วมน้อยแปลว่าเอาหมดทุกตัวเลยครับ ตัวที่สามารถนำมาใช้ด้านหน้าพวกนี้ได้จะต้องเป็นจำนวนเฉพาะเท่านั้น เพราะมันง่ายสุดแล้วสำหรับครูเองนะ ต้องใช้จำนวนเฉพาะหนึ่งกันพลาดด้วย โอเคไหมครับ มีใครไม่เข้าใจเรื่องหรมครนบ้างยกมือ ไม่เข้าใจตรงไหนครับ ครนคือเขาพูดว่าไงครับ ครนเขาบอกว่ายังไงครับ หรมคืออะไรครับนักเรียน
หาร
หารวมตัว
หารอะไรครับ
หารรวมมาก
หารร่วมมากครนคืออะไรครับ
คูณรวมน้อย
คูณร่วมน้อยคราวนี้กล้าไม่เข้าใจตรงไหนครับของครน ไม่ไม่เอาจริงๆไม่เข้าใจถามครูยินดีสอน แต่ถ้าไม่เข้าใจแล้วไม่ถาม ไม่เอาครับครูไม่โอเคอะไรนะ ทุกตรง โอเคนั้น ถ้างงทุกตรงทุกคนได้รับการบ้านคนละหนึ่งข้อครับหาทั้งหรมและครนครูจะได้เช็คได้ครับว่าใครไม่เข้าใจจุดไหนกันของทั้งระบบงานครับหรือทั้งระบบการหาครับโอเค